สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire ให้ดูนะ ก็เล่นกากๆนิดนึงนะ อย่าด่า ก็เข้ามาแล้ว ก็เป็นรูปภาพโปรไฟล์อย่างนี้นะ ผมก็เล่นได้ประมาณอย่างนี้แล้วนะ ผมไปฝึกมา ผมก็จะเล่นโหมดนี้ให้ดูนะ โหมดฟรีสไตล์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ 4v4 นะ เดี๋ยวผมจะตัดที่มันไปเสร็จแล้วกันนะ ก็เข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมตัดนะฮะ ผมก็จะวิ่งไปแล้วนะ ผมก็เน็ตตึงนิดนึงนะ เน็ตตึงแต่ไม่สามารถยิงได้ สถานการณ์นะตอนนี้นะ ยากมากเลย ก็ตึงนะ ฮะ กากก็กาก เอ้ย เออ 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 นี่แน่ ไป เดี๋ยวพันยาก่อนแป๊บ ย่อ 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 แตกหนึ่ง แตกหนึ่งนะ แตกหนึ่งเลย ผมนี่แหละเป็นคนยิงอ่ะ ไม่ได้โกหกนะ ยิงจริงๆ เอ้ย โอ้ ทอมสันเว้ย เพื่อน เล่นก็กาก อะไรวะ เล่นกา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 ก กากไปกากมาก กากมากนะ ก็รบกวนนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงรบกวน นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะ ผมจะลากหัวไปหนึ่งดี ลากหัวไปหนึ่งดี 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 หมอบหนึ่งละ หมอบไปหนึ่งละ หมอบไปหนึ่งดิ ไอ้วอ ไอ้วอ เคลียร์ของ เคลียร์ของ ก็สายตึงอะนะ ผมถนัดสองสาม ก็ต่อไปตึงรูดนะ โอ้ สองหัวก็ได้ นี่ลากหัว เฮ้ย มองอะไรวะ เต้นท่าให้ดูเลยเนี่ย ฮะ มองอะไร อุ้ย องค์ทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดดาวตะปเตเอเจกูนะทำท่า เดี๋ยวแป๊บนึง เออตูม วีออนดูนะดูใหม่ดูใหม่ เออตูมเออตูม
First blood.
ก็ เจ้าสองพวงไม่ได้ อย่ามาเบี้ยวกับกู ซื้อเกาะเลี่ยงวะ เฮ้ย ซื้อเกาะเลี่ยงเฮ้ย ยังไงเว้ย หาย เออเออเออ แตกแตก โอ้ยแตกสบาย โอ้แตก แตกหมดแล้ว ไม่ได้โปกอะนะก็สายตึงอะนะ สายตึงสายตึงอะ เอ็ดก็มีแค่หกเอง ไอ้บัวหนึ่งไอ้บัวหนึ่งไอ้บัวหนึ่ง ไป เฮ้ย จะลาก หัว ลากหัว ตุ้มเฮ้ย เดี๋ยวดิอะ บุกบ้าน ดูทรงแล้วน่าจะเล่นยากนะ อ่านเจอเอดาไปหนึ่งนะแตกแตก แตก นั่นไง ลูดซะด้วย
First blood.
ดูจะเต้นให้ดู นี่ก็เล่นจบไปแล้วนะ ก็ต้องขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย